หอยหมูป่า จับอยู่ข้างในโอ้นี่ มันมาเมื่อกี้นี่โนดใหม่ๆนึงนี่ เห็ดบดเห็ดบด อืมงามเลย
ทาง เนี่ยระยะทางของ
สบายดีผมเป็นพี่น้องมื้อนี้ลุยป่า สองคืนกับทีมงานมื้อนี้ก็เออห้าคน นอนป่าก็ไกลเติบพี่น้องไกลเกินเซละนอง มาที่บ้านก็ประมาณ หกบ่แม่นเอ้ย ประมาณสิบปลายกิโลเมตรประมาณนี้แหละแต่ว่าขี่เรือไปเรื่อยๆนะไปตามเรือไปตาม เซละนองทุกคน วันนี้อยู่ป่าแล้ว รู้สึกเย็นพี่น้องเย็นสบายเลยนะ มา ชมวิวธรรมชาติบัดนี้ อ๋อนี่กูมาให้ทุกคน ตอนนี้บอลิสกา อยู่ป่าแล้วทุกคน คือทีมงานสี่คน หากระหอดได้ทุกคน เดินทางหากระหอดป่า ตอนนี้ก็กำลังนั่งพักผ่อน ธรรมชาติเย็นทุกคน ลงไปนั้นก็เซละนองเลย อุปกรณ์ก็มีแต่กับดักแต่น้อย มีแต่หาการเขียดตามห้วยเลยทุกคน ตอนนี้ยังหาที่พัก ทีมงานสองคนนะเพิ่นสิไปซับ ก่อน สิไปใส่กับดักก่อน เพื่อจะได้กินตอนแลงอาหารแลงจะหน่อย ใส่กับกา เลาะใส่ บอนหูทำนี่เลยได้ แคมห้วยเลยทุกคน เพื่อกะ จะได้เบิ่งจะหน่อยนะ แล้วก็ได้ยามใกล้กับแคมเฮาเลย ขี่เรือลำนี้แหละมาแต่บ้าน เรือกะใหญ่เลยทุกคน มากับนายพรานแน่บ่ได้ นายพรานจะได้พรานหรือบ่ <laughs> โอ้เครื่องเฮากะเฮาสิพักอยู่นี่แหละทุกคนเฮาก็พักนี่เลยได้ หมดแคมป์น้ำนี่เลย ตอนนั้นเฮาก็ก็สิขึ้นไปหากิน หานกหา อย่างต่างๆนี่แหละ เครื่องที่มีในป่า ทีมงานใช้กับก็มาแล้วทุกคน เกมเดินทางลุยป่าบัดนี้ หาอยู่หากินแล้วทุกคน ทีมงานสองคนก็ท่าอยู่นี้สามคนก็ ขึ้นภูพุ่นแหละนี่ หานกหาหยังแล้วทุกคนไปหากินนะ ຮອດຝັ່ງແລ້ວບັດນີ້ แถวนี้เป็นป่า สัตว์หลายชนิดทุกคน เป็นหมูเป็นฟาน เป็นลิง เป็นอิหยังต่างๆ ครบได้เบิด เพราะว่าเป็นป่าดงดิบนะแถวนี้ เอาละทุกคน ตอนนี้ก็สู่การย่างป่า ขึ้นไปภูพู้นแหละ เทิงภู ภูเขาเทิงจนจนกว่าฮอดบนภูเขาพู้นแหละ ป่าคือสิหลายแล้วทุกคนบัดนี้นะ โอ้ใส่หมองเด้เนาะ โอ้ทางเทิงมีน้ำตกตาดอีกเลย งามเลย ธรรมชาติสมบูรณ์แบบ โอ้โห งามอีหลีทุกคน น้ำไหลมาแต่ป่า ไหลลงไปเซพุ่นแหละ โอ้ งามมาเลย โอ้ปลาทุกคน นี่ โอ้ ปลาลายเลย อือหือคักขนาดทุกคน โอ้น้ำไหลคักเลย ธรรมชาติงามทุกคน บ่าวลิดแหละตื่นตาตื่นใจหากะได้เข้าป่าครั้งแรก ป่าที่มีเป็นป่าดงดิบเลยต้นไม้ใหญ่ๆแถวป่า มีธรรมชาติงามอีกพุ่นน่ะทางลมโอ้โคตรม่วนเลยทุกคน เส้นทางสิขึ้นกะเบิ่งนี่ทีมงานไปก่อน โอ้ยากเด้อทุกคน นี่เส้นทางขึ้นทุกคน เข้าในป่าเรียบร้อยบัดนี้ภูก็สูงเติบบอนจะขึ้นกะพุ่นน่ะทีมงานไปก่อนเลย โอ้เมื่อยทุกคนเมื่อยภูสูงเลยจะขึ้นยอดภูเขาไปแหละจนถึงไปสู้เขาก็ได้ไปต่อ ໂອ້ ທຸກຄົນ ຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ໆເລີຍ ເຂົ້າໃນປ່າແຫຼະເຢັນສະບາຍ ກັบบรรยากาศมื้อนี้ก็โคตรดีเลยทุกคน ทีมงานสองคนก็ไปหาลัดนะ ไปหาลัดพุ่นแหละ โอ้ เห็ดบดโดน เห็ดบดเห็ดบด อืมงามเลย ขนาดคอนน้อยๆได้มาอยู่นี่นะ ปอยังอ่อนเลย นี่ อืม คอนไม้น้อยๆมาอยู่นะ เอาเห็ดบดทุกคนเห็ดบด ทางเฮามาเฮามาเมื่อกี้นี้ก็ พุ่นแหละทุกคน มาแต่ลุ่มพุ่นแหละ ขึ้นภูมาเรื่อยๆนะ ทีมงานเจ้าคนก็ ไปลัดอ่า กระหอก เฮาก็จะขึ้นภูไปเรื่อยๆนะ เส้นทาง ขึ้นไปพุ่นแหละ เส้นทางเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็คือที่เห็นทุกคน สูงหลาย แต่ว่า ยังไม่ฮอดถึงภูเลย หาครึ่งกลางเนี่ยนะ เราก็จะขึ้นต่อ ไปต่อเลย เฮาย่างมาแต่แต่ห้วยมานั้นก็เฮาได้เจอเห็ดเห็ดบดเนาะเฮาก็ได้เก็บเห็ดบดบ่อนหนึงก็บ่หลายเฮาก็ต้องได้หาอีกทุกคนเบิ่งไปนำกันนี่แหละทีมงานก็ได้เจอหอยหอยเห็นบ่นี่หอยหมูทุกคนหอยหมูป่าจับอยู่ข้างในโอ้นี่มันมาเมื่อกี้นี่โนดใหม่ๆนึงนี่โอ้ตัวนี้หอยหมูป่าเลยนี่บ่แม่นหอยหมูทุกคนหอยกวางเลยนี่ใหญ่ขนาดนี้โอ้มันก็ไปทางพุ่นแหละนี่หอยของมันหอยของมันก็มุ่งหน้าไปทางพุ่นมันไปกะทีมงานเฮาก็สินำได้หรือบ่ <laughs> โอ้ต้นไม้นี่ก็ได้ใหญ่แท้ใหญ่ว่านี่คือป่าดงดิบเป็นธรรมชาติบ่มีไผแตะต้องเลยทุกคนเนื่องจากว่าการถางไร่นะบ่ได้มีเลยนี่จุดมันนอนนี่โอ้แปลนเลยมันนอนเลยใหม่ๆเลยทุกคนนี่นี่หอยมันนี่มันไปแล้วไปใหม่ๆนี่โลดบ่าวลิดเห็นนะนะขาแดงมันข้ามแต่ต้นนี้ไปต้นนี้แต่แต่ว่าเปิดกล้องบ่ทันทุกคนใหญ่อีหลีเด้ขาแดงนี่บ่ทันมันเลยจักมันลงแล้วหรือบ่เฮาก็นำไล่ถ่ายบ่ทันมีแต่เสียงนกแซวๆอยู่ทุกคนตอนนี้ยังบ่ได้อาหารยังบ่ได้อาหารกินซ้ำยังบ่ได้หยังเลยนะมีแต่เฮาก็ย่างหาอาหารไปเรื่อยหายิงกระหอกก็บ่ทันขาแดงก็บ่ทันไปไปเลยทุกคนยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลยตอนนี้เวลาก็สองโมงแล้วไปเมื่อยเลยทุกคนภูก็สูงสูง ເບິ່ງທາງເຂົ້າມາ ນ້ຳເຊໄກແລ້ວ ໄປໄກແລ້ວທຸກຄົນ ຜູ້ອີກພັກໜຶ່ງເພື່ອຊິຮອດຍອດພູເຂົາ ຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆ ໂອ້ ຖ້ຳແຖວນີ້ເປັນແປ້ນເລີຍທຸກຄົນ ໃສ່ກັບແຖວນີ້ສາມຊິເອົາໜູ ແຕ່ວ່າມັນໃກ້ກັບເຊນະ ເຮົາກໍຂຶ້ນໄກແລ້ວ ອີກພັກໜຶ່ງກໍຊິຮອດເລີຍບ່ອນພູເຂົາ ຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຫຍັງນະ ແລ້ວວັນນີ້ ໂອ້ ເຮົາຊິຖ່າຍບ່ອນທາງເຂົ້າມາເມື່ອກີ້ນີ້ ນີ້ ທາງບໍ່ບໍ່ລິດມາແຕ່ເມື່ອກີ້ນີ້ ຍ່າງມາແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ຜູ້ນ້ຳເຊຢູ່ກໍໄກພຸ້ນເດ້ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍເລີຍ ໂອ້ ນ້ຳເຊລະນອງ ເຫັນນີ້ຄືໃກ້ທຸກຄົນ ບັດເຮົາລົງມັນເປັນພູເປັນພັກເປັນພັກເປັນພັກນະ ຫຼາຍຊັ້ນ ລົງໄປເລື້ອຍໆເພື່ອຈະຮອດນ້ຳເຊນະ ນີ້ຄືຮອດຍອດພູເລີຍ ລົມແຮງສັນຍານກໍມີ ສູງອີ່ຫຼີຫຼໍທຸກຄົນ ທີມງານກຳລັງປຶກສາຊິໄປທາງໃດກະໄລ່ຍິງກະຮອກກະບໍ່ທັນເມື່ອກີ້ນີ້ ໄດ້ແຕ່ເຫັດບົດກະບໍ່ຫຼາຍ ເມື່ອຍເມື່ອຍເມື່ອຍພັກຜ່ອນແລ້ວກະເດີນຕໍ່ ໄປ ເດີນຕໍ່ໄປວັນນີ້ ເຫັນເຫັດອີກແລ້ວທຸກຄົນ ເຫັດບົດ ຈະແກ່ແລ້ວ ຈະແກ່ແລ້ວ ເຫັດບົດ ໄປ ເດີນທາງຕໍ່ບັດນີ້ ຮອດເທິງພູລະ ລົມແຮງອີ່ຫຼີ ລົມໂຄດແຮງທຸກຄົນ ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີ ຕົ້ນໄມ້ສູງເທິງພູນະ ເທິງພູເຂົາ ໂອ້ ທຸກຄົນ ໝູປ່າ ດຸດແຖວນີ້ສະເລີຍ ໝູປ່າຫາກິນນະ ຮອຍມັນແຖວນີ້ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີຮອຍມັນ ນີ້ ຮອຍມັນນະ ສ່ຳຮອຍກວາງ ໂອ້ ທຸກຄົນ ເຫັນອີກແລ້ວບັດນີ້ ຈຸດຈຸດ ຈຸດຈຸດ ຍັງອ່ອນນະທຸກຄົນ ທັນແກ່ປານໃດ ເຈີແຕ່ເຫັດບົດ ສັດປ່າແລ້ວນຳບໍ່ທັນ ລົງຮອດຫ້ວຍແລ້ວທຸກຄົນ ໄປຫາລັດທາງປ່າກະບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເລີຍ ໂອ້ ປາຫຼາຍເດ້ແຖວນີ້ນະທຸກຄົນ ເຮົາຂຶ້ນພູທາງນັ້ນ ກາຍພູນີ້ໄປເຮົາຂຶ້ນນະ ແຕ່ເວລາໜຶ່ງໂມງ ລົງຮອດພີ້ກະ ຕອນນີ້ເວລາກະຫ້າໂມງແລ້ວ โอ้ป่าคือสิหลายเด้
เรื่องนี้
โอ้ใส่หมองทุกคนคักเลย
นี่เรือตาเนี่ย ตอนม่วง
มองสองมองสามพอดีคัก
นี่ตอนนี้กูมันก็ไกล อย่างจะมาก็
อื ม เดี๋ยวปั่นกินข้าวก่อนทุกคนทีมงานเมื่อยเลยหารัดยังก็บ่ได้บัดนี้ กินข้าวเลยก็ เพิ่นสองคนนี่มีแต่สิไปลัดต่อหารัดแถว ป่าแถวดงนี่แหละ มันสิมีหมูมีฟานหรือกระหอกหยังแล้วแต่ไป ถ้าเฮาก็ถ่าอยู่ห้วยนี่แหละ
จ้า
โอ้สิกินหยังน้อบัดนี้ กินแจ่ว
ในนาวนโฮร์
แจ่วปลา
อ่ะในมาทางไปในโฮร์
ได้แต่เฮ็ดเฮ็ดบดนี่แหละ คอยแจ่วเนี่ยแจ่ว
เชือดปากกาพนังในนกจัดมาตักเลย
อาคนจีนเลย
กันโหน้องเที่ยวกันโห
อ๋อเพราะเนี่ย
มาเรียกไม่ทราบโหเนี่ย
เพราะมัน เบิ่นเดียวนี่ก็นี่ ได้แต่เฮ็ดบดกินเฮ็ดบดเอา
โอ้มันเนี่ย
จ่ายจ้า
มามากี่ก็ไปเนี่ยมุพา
อืมนั่ง
มันอยู่เราเลยปากนะ
นั่งตรงไม่ดี
เลยตะบน
นั่งตรังนั่งตรงนี้
ตะเกียนก็
มาปั่นข้าวก่อนแซ่บๆกินที่เฮ็ดบดซื่อๆ
บังแงว บังแงวคือกลางเนี่ย
อาหารยังทันได้ กินข้าวแล้วเพราะว่าเมื่อยมาแต่เที่ยงพุ่นแหละจนค่ำบ่ได้ปั่นข้าวเช้าอืมข้าวเที่ยง ตอนนี้กินข้าวเที่ยงทุกคน
เขาเรียกอะไร
นี่ เฮ็ดบด
มาไปนี่ก็
กินได้เลย
นั่งตัดอะไร
เมื่อยเลย
อันอัน
ดูดูดู
ไม่ทางเลย เนี่ยเริ่มจากทางทางนี้
นี่
เบื่อหลายเบื่อเบื่อเบื่อ นี่ไปซาตาสุด แดงเลย
ก็คลิปนี้ก็จบเพียงที่นี้ไว้ก่อนทุกคน เนื่องจากที่นี้ก็ค่ำแล้ว ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนอาหารก็ยังทันได้นะ เป็นสัตว์ป่าสัตว์หยังแต่เราลืมเอามามองมานำทุกคนแต่ว่าใส่มองนี่โอ้ปลาคือจะได้หลายเลย แต่ว่าลืมคักแน่มองกันเลย มีแต่หาจับเขียดแต่น้อยนี่ หาจับเขียดหากระทางหาหยังต่างๆตามห้วยเลยทุกคน สองคนก็ไปการตามภูผาป่าดงนี่แหละ ก็คลิปนี้จบเพียงที่นี้ไว้ก่อน ขอกล่าวคำว่า สบายดีนะ บ๊ายบาย